ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Automotive Pro Pedia ช่องที่รวบรวมข้อมูลยานยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับตำนานสองล้อที่ครองใจผู้คนทั่วโลกมาอย่างยาวนาน กับรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า Honda Super Cub รถจักรยานยนต์ที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่คือสัญลักษณ์แห่งความคลาสสิก ความทนทานและเสน่ห์ที่ไม่มีวันตายสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า Honda ได้ปรับโฉม Super Cub ให้มีความทันสมัยมากขึ้นโดยยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้อย่างครบถ้วน เหมาะกับตลาดเกาหลีและทั่วเอเชียที่หลงใหลในความเรียบง่ายและคุณภาพของแบรนด์ Honda เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนตัวรถยังคงรูปลักษณ์คลาสสิกในแบบฉบับซูเปอร์คับที่ทุกคนจดจำได้ทันทีเส้นสายโค้งมนตัวถังทรงกระทัดรัดและโครงสร้างแบบ step-through ที่ขึ้นลงได้ง่าย Honda เลือกผสมผสานระหว่างความเก่าและความใหม่ได้อย่างลงตัว ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดพร้อมกรอบโครเมียมเพิ่มความหรูหรา ไฟเลี้ยวและไฟท้ายออกแบบให้ดูเพรียวบางและเข้ากับตัวรถได้ดี ให้ความรู้สึกทั้งคลาสสิกและล้ำสมัยในเวลาเดียวกัน วัสดุตัวถังได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรงและทนทานยิ่งขึ้น ผิวสัมผัสเรียบเนียนและเงางามสีสันมีให้เลือกหลากหลาย เช่นสีแดง Pearl Nebula Red สีเทา Matte Axis Grey Metallic และสีน้ำเงิน Pearl Newtawa Blue ทุกสีสะท้อนความหรูหราและบุคลิกเฉพาะของ SuperCub ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นแทนล้อซี่ลวดแบบดั้งเดิม เพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางโล่ง เบาะนั่งได้รับการปรับให้กว้างและนุ่มขึ้น รองรับสรีระได้ดีขึ้นเมื่อต้องขับขี่ระยะไกล ท่านั่งยังคงตรงและสบายเหมาะสำหรับทั้งผู้เริ่มต้นและผู้ที่ขับขี่ประจำทุกวัน แฮนด์จับออกแบบใหม่ให้รับกับมือมากขึ้น เพิ่มการทรงตัวและความมั่นใจเมื่อขับขี่ในสภาพถนนที่แออัดหรือโค้งแคบ แม้แต่ตัวยึดเท้าก็ออกแบบให้ขึ้นลงรถได้ง่าย เป็นจุดเด่นของซูเปอร์คับที่ใส่ใจในความเรียบง่ายและความสะดวก ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda ได้ปรับปรุงรายละเอียดให้ดีขึ้นแต่ยังคงความเชื่อถือได้เหมือนเดิม เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี แบบสูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศให้สมรรถนะที่เรียบลื่นและประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ รุ่นใหม่ช่วยให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพสูงสุด ลดมลพิษและประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างยอดเยี่ยม ให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าจุดแปด แรงม้าและแรงบิด สิบจุดสี่ นิวตันเมตร แม้จะไม่ใช่ตัวเลขที่หวือหวาแต่ตอบสนองรวดเร็วและขับขี่ได้อย่างคล่องแคล่ว เกียร์สี่ระดับแบบกึ่งอัตโนมัติยังคงเป็นเอกลักษณ์ของซูเปอร์คับที่ไม่ต้องบีบคลัตช์ให้ยุ่งยาก เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกระดับประสบการณ์ขับขี่นุ่มนวลและง่ายต่อการควบคุม ตัวรถมีน้ำหนักเพียงประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมทำให้บังคับง่ายและคล่องตัวในสภาพการจราจรเมืองใหญ่ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดี ส่วนระบบเบรกหน้าแบบดิสและหลังแบบดรัม พร้อมระบบ ซี บี เอส Combined Braking System ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุลเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ สำหรับสมรรถนะโดยรวม Super Cub สองพันยี่สิบห้า อาจไม่ใช่รถที่เน้นความเร็วสูงสุด แต่โดดเด่นเรื่องความประหยัดและความทนทาน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและทางนอกเมืองทั่วไป จุดเด่นคือความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรทำให้ขับขี่ได้ยาวนานโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ใช้ในชีวิตประจำวัน เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ยังทำงานเงียบขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือน Honda ออกแบบให้ขับขี่ได้เรียบและนุ่ม เสียงเครื่องเบาแม้ในรอบสูงสตาร์ทเครื่องได้ง่ายด้วยระบบไฟฟ้า และบางรุ่นยังมาพร้อมระบบ Idle Stop ที่ช่วยประหยัดน้ำมันเมื่อจอดรอสัญญาณไฟ ทางด้านเทคโนโลยี Honda ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ หน้าปัดแบบกึ่งดิจิทัลแสดงความเร็ว ระดับน้ำมันระยะทางและเกียร์ได้อย่างชัดเจนดีไซน์สวยเรียบหรูบางรุ่นมาพร้อมระบบกุญแจอัจฉริยะ smart key ที่สามารถสตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องเสียบกุญแจ พร้อมระบบกันขโมยในตัวเพิ่มความมั่นใจเมื่อจอดรถ ไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดให้แสงสว่างชัดเจนในยามค่ำคืนและช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้น อีกทั้งยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆ ระหว่างเดินทางเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ในตลาดเกาหลี Super Cub สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงรถจักรยานยนต์แต่คือ สไตล์ชีวิต ที่สะท้อนความเรียบง่ายและความมั่นใจ เหมาะกับทุกวัยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา คนทำงานหรือผู้ที่ต้องการรถคู่ใจสำหรับใช้งานทุกวัน Honda ยังคงรักษาความเชื่อมั่นในเรื่องคุณภาพ เครื่องยนต์ทนทานใช้งานได้นานและดูแลง่ายถือเป็นจุดขายสำคัญที่ทำให้ Super Cub เป็นตำนานจนถึงวันนี้ ราคาคาดการณ์ของ Honda Super Cub สองพันยี่สิบห้า ในเกาหลีจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสาม ถึง สี่จุดหก ล้านวอนขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับคุณภาพและชื่อเสียงของ Honda รุ่นใหม่นี้คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า และเริ่มวางจำหน่ายในโชว์รูมภายในไตรมาสที่ สอง ของปี มีรายงานว่าการจองล่วงหน้าอาจเริ่มได้ไม่นานหลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Honda ยังเตรียมอุปกรณ์เสริมหลากหลายให้ผู้ใช้ได้ตกแต่งเพิ่มเติม เช่นกล่องท้ายกระจกโครเมียมแผ่นกันลมหรือกระเป๋าข้าง เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่ง Super Cub ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเอง สิ่งที่ทำให้ Honda Super Cub แตกต่างคือ จิตวิญญาณแห่งตำนาน มันไม่ได้เป็นเพียงรถใหม่อีกรุ่น แต่คือการสานต่อประวัติศาสตร์อันยาวนานตั้งแต่ยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่มียอดขายสะสมทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ล้านคันถือเป็นยานพาหนะที่ผลิตมากที่สุดในโลก และเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพความเรียบง่ายและความสุขในการเดินทาง สำหรับผู้ขับขี่ในเกาหลีซูเปอร์คับ สองพันยี่สิบห้า คือความสมบูรณ์แบบระหว่างความเก่าและความใหม่ มันคือความคลาสสิกที่ไม่เคยตกยุค และคือเพื่อนร่วมทางที่คุณสามารถไว้ใจได้ทุกวัน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักบิดรุ่นเก่าหรือมือใหม่ซูเปอร์คับก็พร้อมให้ความรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่ขับ สรุปแล้ว Honda Super Cub สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างดีไซน์ย้อนยุคกับเทคโนโลยีปัจจุบัน เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันทนทานและเงียบฟีเจอร์ใหม่ครบครันราคาคุ้มค่า และพร้อมเปิดตัวในเร็วๆนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่สะท้อนความเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยเสน่ห์ซูเปอร์คับคือคำตอบที่ใช่ที่สุด ขอบคุณที่รับชม Automotive Pro Pedia อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอให้ทุกคนขับขี่อย่างปลอดภัยและสนุกไปกับทุกเส้นทางบนสองล้อของคุณ Honda.